All New Honda Scoopy มีอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยครับ
เราเห็นเขาเป็น iconic มานานแล้ว แล้วยิ่งปัจจุบันคือเขาเป็น
ใช่
all new แล้ว
อืม
เขาไม่ใช่แค่ว่า iconic ปกติ มันคือ iconic of now
เออพวกเรามีมีรถมอเตอร์ไซค์ของ Honda อยู่ที่บ้านแบบว่าทั้ง สาม คนเลยค่ะ เอาจริงๆแล้วหนูมี
อืม
Honda อยู่ที่บ้าน สอง คัน
เฮ้ย อันนี้ขิงปะเนี่ย
ไม่ขิงอันนี้หนูพูดความจริงแล้ว
คันหนึ่งเอาไว้ทำอะไร
จอดกักที่ที่จอดรถค่ะ <laughs> ออกไปหาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลาเราใช้มอเตอร์ไซค์มันจะ
สะดวก
คล่องคล่องตัว
ใช่
รวดเร็ว
มากกว่า แล้วยิ่งเป็นแบบของ Honda ด้วย แล้วยิ่งแบบว่าได้มาเป็นของ All New Honda Scoopy Iconic of Now นี้บอกเลยว่ามันเข้าใจเอ่อแบบเข้าถึง
หัวใจของหนูจริง
หัวใจของหนูมาก เพราะว่าหนูเป็นแบบว่าวัยรุ่นยุคใหม่ แล้วก็สไตล์สไตล์ของ
ๆใช่
All New Honda Scoopy อันนี้เนี่ยก็ถือถึงว่ามีความวัยรุ่นมาก แล้วก็มีความทัน่สมัยขึ้น
ใช
ใช่
เยอะมากๆเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ไฟหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมด สีเสืออะไรก็แบบ โอ้โหวัยรุ่น
ใช่
มีใหม่
ติดเทรนด์
ค่ะ
เก้าสีเลย
ของหนูก็จะมีความทรงจำวัยเด็กเหมือนกันค่ะก็
อืม
จะขี่มอไซค์นั่นแหละ แม่บังคับให้ขี่ไป
อยู่ที่จันทร์
อยู่ที่จันทร์ขี่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ใช้มาตั้งแต่รุ่นเก่าเลยตอนนี้เขาแบบมีรุ่นใหม่แล้วแล้วเราเราได้เป็นพรีเซนเตอร์อีกก็ขอบคุณทาง Honda มากๆค่ะ
จริงๆ ได้ลองขับแล้วได้ลองขี่แล้วด้วยนะคะก็ง่ายสะดวกสบายแล้วเขาแบบว่าแปลงโฉมใหม่แบบ
อืม
all new จริง
ใช่
ๆ ค่ะ รู้สึกว่า
ใช่
ชอบทั้งแบบสีที่มันมากมายหลากหลายให้เลือกสรรเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีไซน์ไฟหน้า หรือว่าหน้าปัดที่เขาเปลี่ยนเป็นจอแบบดิจิตอลด้วยอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเออมันเข้ากับยุคสมัยนี้แล้วก็เหมาะกับวัยรุ่นแบบพวกเรามากๆ
จริง
ขับไปซ้ายทีขวาทีคือต้องบอกว่าขับดีมาก ๆ ที่สำคัญนะครับผมมีคำว่า
เออ
Eco เด่นอยู่ข้างบนมาก
อ่ามีคำว่า eco แสดงว่าเออเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม อ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่ง All New Honda Scoopy ได้ถูกเปิดตัวในงาน The Iconic Town ภายใต้คอนเซปต์ Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์พร้อมเปิดตัว สอง พรีเซนเตอร์ PiXXiE และต้าห์อู๋ ซึ่งงานในครั้งนี้จัดขึ้นณไอคอนสยามพาร์ค ศูนย์การค้าไอคอนสยามสำหรับ All New Honda Scoopy จะมาพร้อมดีไซน์และฟีเจอร์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโฉมใหม่ แอล อี ดี Crystal Block Headlight ดีไซน์รูปทรงตัว S เสริมความเป็นเอกลักษณ์ของ Scoopy และไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย ถือเป็นครั้งแรกของรถรุ่นนี้เลยนะครับ ที่มีการใช้แผงหน้าปัดแบบ Full Digital Meter ที่แสดงข้อมูลได้อย่างครบครัน ทั้งอัตราสิ้นเปลือง การแจ้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง จับระยะทางทริป และ Eco Lamp เมื่อเข้าสู่โหมดประหยัดน้ำมัน รวมถึง ยู เอส บี Socket Type C สำหรับชาร์จอุปกรณ์สื่อสารรุ่นใหม่ มีช่องเก็บของใต้เบาะที่จะอยู่ใกล้ๆกับจุดเติมน้ำมัน โดยถังน้ำมันเนี่ยก็จะมีขนาด สี่จุดสอง ลิตร เครื่องยนต์ใช้แบบสูบเดียวขนาด หนึ่งร้ ร้อยเก้าจุดห้าเอ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ใช้เกียร์ออโตเมติกที่สามารถขับขี่ได้ง่าย ขับเคลื่อนด้วยสายพาน ระบบกันสะเทือนจะใช้โช้คอัพหน้าแบบ telescopic โช้คหลังเดี่ยวแบบ Unique Swing ระบบเบรกจะใช้เป็นดิสเบรกด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นดรัมเบรก ครั้งนี้เนี่ย All New Honda Scoopy จะมีให้เลือกมากถึง เก้า สีด้วยกัน และจะมี สาม รุ่นย่อยให้เลือกตามความต้องการของผู้ใช้ ด้วยรุ่นท็อป Club สิบสอง จะมาพร้อมกับ Honda Smart Key ที่สามารถสตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจไข และล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบสอง นิ้ว มีเลือกทั้งหมด สี่ สี คือสีขาวเทา สีแดงเทา สีเทา และสีน้ำเงินเทา ราคาแนะนำ ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท รุ่น Prestige จะได้รับการดีไซน์ให้ดูเรียบๆ แต่เท่แบบมีสไตล์ และมีล้อแม็กใหม่ขนาด สิบสอง นิ้ว มีทั้งหมด สาม สีคือสีเหลือง สีแดงเทา สีดำเทา ราคาเริ่มต้น ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนรุ่น Urban สะท้อนความเป็นเรโทร จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สี ได้แก่สีเทาขาว และสีชมพูขาว ราคาเริ่มต้น ห้าหมื่นหกร้อย บาท นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเปิดตัวรถที่มาพร้อมกับชุดแต่งตั้งแต่ออกจากโรงงานด้วย โดยเป็นผลงานของสำนักแต่ง เอช ทู ซี by Honda ที่ออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานในแต่ละไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้น มีทั้งหมด สอง รุ่นครับ คือรุ่น Daily Function ที่จะมาในสีดำด้าน และติดตั้งกล่อง Top Box สำหรับบรรทุกสัมภาระเพิ่ม รุ่นนี้เนี่ยมักจะถูกใจผู้ซ้อนด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้สามารถนั่งพิงไปได้แบบสบายๆเลย โดยราคาแนะนำของรุ่นนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะมาในสีขาว พร้อมลวดลายโทนสีวิวิตในแบบมินิมอล ราคาแนะนำอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ใครที่ชอบเนี่ยต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นที่มาพร้อมกับตัวแต่งเนี่ยจะผลิตในจำนวนจำกัดเพียงรุ่นละ หนึ่งพัน คันเท่านั้น และยังมีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจ All New Honda Scoopy โดยไทย Honda นะครับ ได้ทำการขยายระยะเวลาการรับประกันจาก สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร เป็น ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร เพื่อเพิ่มความมั่นใจในคุณภาพและบริการ โดยสามารถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการรถจักรยานยนต์ Honda ทั่วประเทศ ซึ่งรถเนี่ยจะพร้อมวางจำหน่ายพร้อมกันที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบรถออโตเมติก แต่ว่าอยากได้รถที่มีความสปอร์ตนะครับ ก็สามารถไปดูคลิป Honda Click ที่ผมเคยทำไว้แล้วได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกมากมายกันนะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าตำแหน่งอยู่ไม่นาน แต่อีนั่นน่ะทำงานอยู่นานจริงๆ โอเคครับผม ยังไงก็ตาม อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้านะครับ